สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาพบกับ Win Prof นะครับที่ร้าน CGA นะครับเรณูนครนครพนมนะฮะเป็นการเปิดตัวเวิร์กช็อปครั้งแรกของ Win Prof นะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับผม
ใช่ครับ ครั้งแรกในประเทศไทย
ครั้งแรกในประเทศไทย
นะครับผมที่นี่นะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเจอกันครับวันนี้
เดี๋ยวผมจะพามาชมบรรยากาศเวิร์กช็อปนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายทีมงานช่างก็จะเริ่มเข้าโต๊ะประจำ สถานีต่างๆนะครับ มาเวิร์กช็อปกันนะครับผมมาดูกันครับบรรยากาศเป็นยังไง
Okay, let's go.
นะครับแล้วพี่หนุ่มก็กำลังสอน วิธีเจาะรูระบายน้ำกันนะครับตอนนี้ โอเคครับนี่ไปดูบรรยากาศเวิร์กช็อปกันมาแล้วนะครับมาดูบูธที่เข้ามาเข้าร่วมในงานวันนี้นะครับ
อันนี้เรา มีรางวัลพิเศษนะครับโต๊ะไหนเสร็จก่อน
ก็จะมี ปีนี้จาก PU40
PU40 ครับ
โต๊ะไหนเสร็จก่อนเรา
ครับผม
เราจะจำหน่ายพวกซิลิโคน sealant นะครับ
จะให้กลับบ้านครับ
แล้วก็ฟิล์ม protect นะครับ รวมไปถึงน้ำยา protect กระจกด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เอาตัวสินค้ามาโชว์นะครับ จะมีเป็นส่วนของอะคริลิกนะครับ ต่อมาครับเป็นตัว
ต่อเลยครับเป็นยังไงครับ
ซิลิโคนมีกรดนะครับแล้วก็ซิลิโคนไร้กรดนะครับ
มันไม่เข้าเพราะอะไร
ต่อมาครับเป็นตัว MS ครับ MS เราจะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ 600 ml กับ 300 ml ถ้าเป็นในตัว 300 ml จะเป็นลักษณะ hard case แบบนี้นะครับ
ฮาร์ดเคส
ไม่โดดนี่ไง
ก็จะทำให้ทางช่างนะครับไม่ต้องเปลี่ยนปืนในการใช้งานนะครับ
ใช่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมนี้จากบริษัท
ครับสวัสดีครับ ยางไทยอุตสาหกรรมครับ
ครับผม
ก็ของเรามันเป็นบริษัทผลิตยางขอบกระจก
ครับผม
อาคารนะครับเป็นหลักเลยก็จะมีหลักๆก็จะมี2เกรดนะครับก็จะมี EPDM แล้วก็ PVC
ครับอัปเกรดขึ้นมา
มีข้อดีก็คือว่า อายุการใช้งานนะครับอย่างแรกเลยมันอยู่ได้10ปีนะครับ
อายุการใช้งานครับผม
อะไรครับ
อย่างที่2ก็คือมันสามารถทน
ระวังนะสินค้าจะหายเนี่ย
แดดอากาศโอโซนหรืออะไรพวกเนี้ย
หาเองนะ
ครับผมครับผม
ได้นะครับ ก็จะไม่มี
ระวังนะครับเครื่องไม้เครื่องมือ
กรอบแตก แบบที่
ไม่หดตัว
ส่วนหนึ่งครับ
ใช่ไม่
ได้โอ
ประกอบได้เลยเนาะ
หดตัวที่เจอกัน
เคครับ
เสร็จแล้ว
นะครับ
แก้ปัญหาให้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยอันนี้ทางยางไทยขอบคุณด้วยนะครับที่มาร่วมงานวันันี้ขอบคุณครับ
คร บยินดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเป็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นช่างโต้นะครับผม
ครับผม
วันนี้อยากสอบถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างงาน
ก็วันนี้รู้สึกว่าโปรไฟล์ที่ของ Win Prof เนาะ
ครับ
รู้สึกว่ามันก็ดีครับ
ใช่ไหมตอบโจทย์ไหมครับ
ตอบโจทย์ช่าง
อ๋อ
เวลาเราไปเก็บงานมันก็ไม่เห็นหัวน็อตอะไร
ใช่ไหมแล้วก็เจ้าของบ้านจะ happy ไหมครับถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ก็ผมว่าน่าจะ happy ครับ
ถ้ามีงานแบบนี้อีกมาไหมครับผม
มาครับ
ได้เยอะขอบคุณมากครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมช่างน้อยนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาจากพังโคนนะครับผม
ครับ
วันนี้บรรยากาศงานเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้ดีมากเลยครับ รู้สึกอบอุ่นมากครับช่างเยอะๆครั้งแรกครับ
เป็นไงเคยไปงานแบบนี้ไหมครับ
รู้สึกว่าโอเคเลยครับ
ครับ ถ้ามีงานแบบนี้มาอีกไหมครับ
มาครับ
เดี๋ยวผมจะจัดอีกรอบหนึ่งอยู่นะ
ครับ
เป็นไงครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Win Prof ตอนนี้
โอ้ดีมากเลยครับดีกว่าชุดท้องตลาดเยอะครับ
ตอบโจทย์ไหม ใช่ไหมตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ช่างด้วยใช่ไหมครับขอขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมงานครับผม
ครับตอบโจทย์ลูกค้า ครับ ครับ ครับขอบคุณเหมือนกันครับที่ให้ความรู้
ครับครับ
ได้เยอะแยะเลยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นช่างนันนะครับผมเป็นไงครับช่างนันบรรยากาศงานวันนี้
อ๋อก็ถือว่าโอเคนะครับได้ความรู้เยอะเลยก็ได้ทั้งตัดได้ทั้งประกอบได้ทำเองเลยครับ
ผม ทำเองกับมือเลยนะครับผม
ครับ ทำเองกับมือ
ครับผม
แล้วก็มีสูตรรถจากทางบริษัท
ครับ
แนะนำความรู้ได้ดีมากเลยครับ
ครับผมเป็นไงครับผลิตภัณฑ์ Win Prof ตอบโจทย์ไหมครับ
ถือว่า ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับไร้สกรูด้วยเวลาเราติดตั้งไปก็โอ้มีฝาปิดสกรูอย่างดีเลยครับมีระบบกันยกกันน้ำกันแมลงได้ดีเลยครับ
ครับ ช่องทางติดต่อของช่างนันหน่อยนะครับผม
ก็ของผมก็ฝากทาง ร้านสุวรรณวงศ์กระจกอลูมิเนียมนะครับอำเภอโพนสวรรค์หรือ Facebook ก็สุวรรณวงศ์กระจกอลูมิเนียมครับ
ครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้สัมภาษณ์เราผู้เข้ามาร่วมงานแล้วนะครับผมวันนี้สัมภาษณ์เจ้าของแบรนด์บ้างเป็นไงครับพี่งานวันนี้บรรยากาศ
ครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับ
ยินดี
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเสียงตอบรับนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยช่างทางฝั่งนี้
ครับ
นะครับ ก็ดูแต่ละทีมมีความกระตือรือร้นนะฮะแล้วก็
อืม
พร้อมที่จะพัฒนาผมว่า ฝั่งเนี้ยยังไปได้ไกล
อืม
นะครับ อีกอย่างคือที่รู้มาเราจาก survey ดูเนี่ย ส่วนใหญ่ช่างยังใช้ชุดธรรมดากันด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเรามีตัว WinPrompt นะครับ เอามา support ช่างเนี่ยผมว่าก็ตอบโจทย์ช่าง
ครับ
นะครับ
เป็นไงครับพี่กิต
ก็คือดีครับยินดีแล้วก็จากการที่ผมก็เวิร์กช็อปมาบ่อยเนาะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกๆเลยของช่างที่ส่วนใหญ่ก็จะถามดูเอ้ยเคยทำไหมก็ยังไม่เคยทำช่วงนี้แต่ว่าเราทำแค่ช่วงบ่ายเนาะกับการที่ทำได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยช่างก็ตัดประกอบชิ้นงานออกมาได้สวยงามแล้วก็มีความพยายามอะพยายามที่จะเรียนรู้ทุกอย่าง
ใช่
ครับ
สอบถามอะไรทุกอย่างนี้ผมก็ยินดีบางท่านนี่ บางท่านนี่ตั้งใจมาเพื่องานนี้เลยเพื่อการพัฒนาได้งานแล้วอยากจะไปเสนองานจริงๆแต่ไม่รู้จะเรียนรู้ที่ไหน
ใช่
ก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์ในการต้องการพัฒนาเนาะเออ
ครับ ครับผม โอเคครับผม
โอ้
ช่างครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ